โรงเรียนบ้านยางคู่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สภาพอาคารทุกแห่งสะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย มีวัสดุครุภัณฑ์เพียงพอต่อการใช้งาน บุคลากรยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายผู้รับบริการอย่างกัลยาณมิตร สภาพแวดล้อมภายนอกสำนักงาน มีการจัดภูมิทัศน์ส่งเสริมการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและป้ายประชาสัมพันธ์ชัดเจน โรงเรียนบ้านยางคู่เป็นองค์กรมีชีวิต กำหนดนโยบายและวิสัยทัศน์ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีส่วนร่วม มีวิสัยทัศน์ในการบริการให้กับผู้เรียนที่ประสบปัญหา บุคลากรโรงเรียนบ้านยางคู่มีใจยึดมั่นหลักคุณธรรม บริการทางการศึกษาด้วยความเสมอภาค โรงเรียนบ้านยางคู่มีการจัดกิจกรรมโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการติดตามประเมินผลเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียน โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยวินัยนักเรียน และดำเนินกิจกรรมตามแผน ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โรงเรียนบ้านยางคู่ จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านการคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนมีการวางแผนคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย จากอาคาร สัตว์ร้าย สื่อสังคมออนไลน์ และโรคอุบัติใหม่ โรงเรียนบ้านยางคู่ ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน ความเป็นมาของนวัตกรรม เกิดจากผู้ปกครองไม่มีเวลาให้บุตรหลาน นักเรียนเสี่ยงติดยาเสพติด และเสพติดสื่อออนไลน์ การออกแบบนวัตกรรม ใช้ทฤษฎีการมีส่วนร่วม มาขับเคลื่อน กระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม เริ่มจากการพัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้มีความรู้ความเข้าใจ โดยร่วมกันจัดทำคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรม ห้า ขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเริ่มจากการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และมีการคัดกรองนักเรียนด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย มีกิจกรรมการแก้ปัญหา และกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนานักเรียน ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ตรงตามวัตถุประสงค์ นักเรียนโรงเรียนบ้านยางคู่ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้รับการส่งเสริมพัฒนาเต็มตามศักยภาพรอบด้าน ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหา ส่งผลให้การประเมินประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อยู่ในระดับยอดเยี่ยม และผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอก รอบ สี่ จาก สมศ การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน การเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม เกิดการเรียนรู้ร่วมกันทั้งบุคคลภายในและภายนอกโรงเรียน ลักษณะของนวัตกรรม สามารถนำไปใช้ได้ง่ายและสะดวก มีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อออนไลน์ และมีโรงเรียนมาศึกษาดูงาน ด้านความมีคุณภาพของนวัตกรรม มีนโยบายที่ชัดเจน สังเคราะห์ปัญหา พัฒนาทีมงาน สร้างการมีส่วนร่วม ทบทวนติดตาม คุณลักษณะของนวัตกรรม มีความสอดคล้องกับความสามารถของผู้นำไปใช้ รูปแบบการจัดพิมพ์เล่มนำเสนอ เรียงลำดับตามขั้นตอน คุณภาพขององค์ประกอบในนวัตกรรม มีความถูกต้องตามหลักวิชาการ การออกแบบนวัตกรรม ในส่วนของปัจจัยนำเข้า ใช้ทฤษฎีการมีส่วนร่วมของโคเฮนและอัพฮอฟ และใช้แนวคิดวงจรเดมมิงในการขับเคลื่อนกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นวัตกรรมมีประสิทธิภาพ ได้รับการตรวจสอบความเหมาะสมของเนื้อหาและรูปแบบจากผู้เชี่ยวชาญ นวัตกรรมระบบดูแลของโรงเรียนบ้านยางคู่ ได้รับการยอมรับในวงวิชาชีพ มีครูจากโรงเรียนต่างๆ สนใจมาศึกษาดูงาน จากการใช้นวัตกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านยางคู่ มีผลงานระดับชาติ และโรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปสดีเด่น และได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นวัตกรรมสามารถแก้ปัญหาได้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และบริบทของสภาพปัญหา เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน ครูผู้สอน และผู้บริหารสถานศึกษา และยังช่วยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม เกิดประโยชน์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีการใช้เทคโนโลยีในการคัดกรองนักเรียน ทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ จุดเด่นของนวัตกรรมมีความน่าสนใจ นำมาใช้ได้สะดวก ไม่ซับซ้อน นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมีการพัฒนาให้ทันกับเทคโนโลยี สามารถเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นนำไปใช้ได้ ผู้ใช้นวัตกรรมสามารถลิงก์ผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย ไม่มีศิษย์คนไหนในโลกนี้ จะเก่งดีมีวินัยไร้ปัญหา มีต้นทุนคุณธรรมเหนือตำรา ไม่ต้องมาเรียนรู้จากครูเลย ไม่มีศิษย์จะมีครูอยู่ใยหนอ ใครจะรอเรียนรู้ให้ครูสอน ลูกศิษย์สร้างปัญหาควรอาทร ร่วมดูแลช่วยเหลือก่อนอย่าอ่อนใจ